เคยไหมชาวต่างชาติทักเราคำว่า What's up? เอ๊ะ ถ้าเราเจอคำนี้เราจะตอบว่าอย่างไร What's up, everyone? Welcome back to Just Get Lost. Today we are going to learn English with Just Get Lost. วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับ Just Get Lost การทักทายนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเรียนอยู่ในโรงเรียนนะครับ เราจะได้ยินคำว่า hi hello อันนี้คือคำเบสิกทั่วไปที่เราเคยได้ยินกันตั้งแต่เด็กนะครับคำนี้นะครับ hi hello ถ้าเราทักทายเพื่อนของเราที่สนิทนะครับ มันจะดูห่างเหินไป ดังนั้นวันนี้ Just Get Lost นะครับจะมาสอนเรา slang ในภาษาอังกฤษนะครับในการทักทายแทนคำว่า hello hi หรือว่าการถามว่าสบายดีไหม how are you ที่แตกต่างกันนะครับที่เราไม่เคยใช้กันในโรงเรียน
How are you today?
หรือว่าในสถานการณ์จริง ผมจะเรียบเรียงคำศัพท์หรือว่า slang นะครับที่วัยรุ่นชาวอเมริกันนะครับ เขานิยมใช้กันมากในหมู่กลุ่มวัยรุ่นนะครับ เรามาดูกันเลย มาดูคำแรกนะครับ เวลาเราทักทายปกติแล้วเราใช้คำว่า hello hi แปลว่าสวัสดีนะครับ เราจะเปลี่ยนจากคำเหล่านี้นะครับ มาใช้กับเพื่อนที่สนิทของเราด้วยคำว่า yo หรือ what up or what's up นะครับคำเหล่านี้นะครับสามารถใช้แทนคำว่า hi หรือว่า hello ได้นะครับ เรามาดูกันใหม่นะครับ มีคำว่า yo what's up what up แล้วเราจะตอบอย่างไรนะครับ เราจะตอบว่า I'm fine, thank you, and you? อันนี้มันก็เป็น formal นะครับ เป็นทางการเกินไปนะครับ เราจะเปลี่ยนจากคำเหล่านั้นมาเป็น slang นะครับ เวลาเพื่อนทักเราว่า yo ให้เราตอบกลับว่า yo นะครับให้ใช้คำเดิมนั่นแหละคำเดียวกันที่เพื่อนทักเรามานะครับ ให้เราใช้คำนั้นในการตอบเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนทักเราว่า what's up เราก็ตอบว่า what's up หรือ what up นะครับ ตัด s ออกไปนะครับ ถ้าเราตัด s มันจะดูเท่นะครับ วัยรุ่นอเมริกันชอบใช้ชอบตัดคำให้มันง่ายขึ้นนะครับ หรือมีคำหนึ่งนะครับให้สั้นลงนะครับ จากคำว่า what's up ให้เหลือแค่ sup แล้วเราตอบอย่างไร ก็ใช้คำเดิมนะครับในการตอบ sup นี่คือการทักทายง่ายๆนะครับแปลว่าสวัสดี อีกคำหนึ่งนะครับ เวลาเราจะทักทายเพื่อนนะครับ ว่าสบายดีไหมนะ ปกติเราใช้นะครับคำว่า how are you? How are you doing? How's it going? นะครับคำเหล่านี้นะครับเป็นคำที่เราใช้กันทั่วไปนะครับ แต่ slang นะครับกับเพื่อนที่สนิทนะครับ เราสามารถใช้คำว่า what's up หรือว่าสบายดีไหมนะครับ What's up, Ben? Hey Ben สบายดีไหม หรือว่า Sup Ben นะครับ สบายดีไหม Ben นะครับ แล้วเราจะตอบอย่างไรนะครับ ปกติเราเรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ครูมักจะสอนเราว่าสบายดี เราใช้คำว่า I'm fine, thank you, and you? ครูก็จะตอบกลับว่า I'm fine, thank you, sit down, please.
Thank you. Sit down, please.
นะครับ อันนี้คือ pattern ที่เราเรียนกันในโรงเรียนนะครับ เขาเรียกว่า drilling นะเราใช้คำเดิมนะครับ repeat all the time นะครับ หลังจากนี้ถ้าเราสนิทกับเพื่อนเปลี่ยนมาใช้ slang นะครับ มันจะดูดีนะครับ จะดูเท่แล้วก็เป็นเหมือน native speaker นะครับ What's up, Ben?
Sup Ben หรือว่า Yo Ben นะครับ Yo ก็สามารถใช้ในการถามว่าสบายดีไหมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอบเราจะไม่ใช้คำว่า I'm fine, thank you เราจะเปลี่ยนจากคำนั้นนะครับมาตอบแบบเท่ๆ nothing much เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ สบายดีเรื่อยๆ nothing much หรือว่า just chilling, just chilling ก็เรื่อยๆ สบายดี เรามาดูตัวอย่างนะครับ Sup, just chilling, what's up? คนที่หนึ่งถามว่า Sup เป็นไงบ้างสบายดีไหม แล้วก็ตอบว่า just chilling ก็เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถามกลับว่า what's up เป็นไงบ้างโอเค นี่คือวิธีการใช้ what's up นะครับ แต่จะมีอีกคำหนึ่งนะครับที่ดูดีแล้วก็เท่เหมือนกันนะครับ what's cracking, what's cracking นะครับ สบายดีไหมนะครับ แล้วก็ตอบเหมือนเดิมนะครับ nothing much, just chilling, I'm good, I'm great หรือว่า awesome นะครับ สามารถตอบได้หลายแบบนะครับว่าเราสบายดีนะครับ นอกเหนือจากคำว่า what's cracking เราสามารถถามอีกคำหนึ่งได้นะครับ what's happening, what's happening สบายดีไหม what's happening? Oh, nothing much นะครับ โอ้ก็เรื่อยๆ หรือว่าถ้าเราจะตอบแบบเราไม่สบายอ่ะ I feel bad, I'm not good, not great, blah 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 นะครับคำเหล่านี้เราสามารถใช้ได้ในภาษาอังกฤษ โอเค นี่คือ slang นะครับในการทักทาย โดยการใช้แทนคำว่า hi หรือว่า hello หรือว่าเวลาเราถามว่าสบายดีไหมจากคำว่า how are you, how are you doing เราเปลี่ยนจากคำเหล่านั้นนะครับมาเป็น slang ในอเมริกัน มีอะไรบ้างเรามาทบทวนใหม่เวลาทักทายเพื่อนๆ yo เราตอบกลับว่า yo, what's up, what's up, what up, what's up, sup, sup แปลว่าสวัสดีนะครับ ถ้าเราอยากถามเพื่อนของเรานะครับว่าสบายดีไหม เราจะสามารถใช้คำว่า what's up นะครับสบายดีไหมนะครับเวลาเราตอบ nothing much, just chilling นะครับ แล้วก็มีคำอื่นๆอีกนะครับที่สามารถใช้แทนกันได้นะครับ ก็คือ what's cracking, what's happening นะครับคำเหล่านี้นะครับเราสามารถถามเพื่อนของเราได้ ถ้าเราอยากพูดภาษาอังกฤษ slang เหมือนกับวัยรุ่นอเมริกัน เราก็สามารถหยิบคำเหล่านี้นะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ โอเคนะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ American slang นะครับ แบบวัยรุ่นสไตล์อเมริกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook ถ้า YouTube นะครับให้กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ถ้ามีไอเดียใหม่ๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีนะครับ แล้วก็เจอกันอีกครั้งใน EP ต่อไปนะครับ See you next time.